สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1ได้ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาและนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจุดเน้น รวมทั้งนโยบายเร่งด่วน Quick Policy จำนวน 10 เรื่องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติ โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 โดยใช้กระบวนการ PDCA และกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน 4 กลยุทธ์ประกอบด้วย กลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยทุกรูปแบบ กลยุทธ์ที่ 2 สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน กลยุทธ์ที่ 3 ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 กลยุทธ์ที่ 4 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา กลยุทธ์ที่ 1 ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิเด็ก การให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพจิตนักเรียน คัดกรองสุขภาพจิตนักเรียน โดยใช้ระบบ Mental Health Check-in ส่งเสริมและป้องกันปัญหาสุขภาพใจ ให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยทุกรูปแบบ และได้ชี้แจง เน้นย้ำ นโยบายสพฐ.ระบบ MOE Safety Center ผลการดำเนินงาน นักเรียนจำนวน 11,292 คน เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงและภัยคุกคามทุกรูปแบบคิดเป็น100%ได้สร้างการรับรู้ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา โดยการประชุม อบรม สัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เข้าร่วมพัฒนากับโรงเรียน ครู บุคลากรภายนอก และองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และนำความรู้ไปขยายผลในระดับโรงเรียน ผลการดำเนินงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดมีความรู้ ความเข้าใจ ภัยคุกคามทุกรูปแบบ ดำเนินการงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมชี้แจง และแจ้งโรงเรียนในสังกัดจัดทำแผน และมาตรการในการจัดการภัยพิบัติภัยคุกคามทุกรูปแบบ โรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำ รองรับวิถีชีวิตใหม่ New Normal ผลการดำเนินงาน สถานศึกษาในสังกัดมีแผน และมาตรการในการจัดการภัยพิบัติภัยคุกคามทุกรูปแบบจำนวน 89 แห่ง คิดเป็น100%ประชุมชี้แจง แนวทางการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ให้ครูและบุคลากรในสังกัด ผลการดำเนินงาน บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องการจัดการระบบความปลอดภัยต่างๆ สามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดสู่โรงเรียนได้จำนวน 89 แห่ง คิดเป็นร้อยละ100 กลยุทธ์ที่ 2 สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียน โดยมีโครงการกิจกรรมดังนี้ 1. จัดทำโครงการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา มีกิจกรรมการรับนักเรียน การเกณฑ์เด็ก การติดตามนักเรียนย้ายเข้า ย้ายออก และออกกลางคัน 2. พัฒนาการแนะแนวในสถานศึกษา และศูนย์แนะแนวประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อนักเรียนได้รับการแนะแนวการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพตรงกับความสนใจและความถนัดครูมีสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษาในการจัดกิจกรรมแนะแนวให้กับนักเรียน 3. ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว เพื่อส่งเสริมทางเลือกในการจัดการศึกษาและสร้างโอกาสทางการศึกษาตามความต้องการและความจำเป็นให้กับผู้เรียนที่ไม่ประสงค์จะเรียนในระบบการศึกษาปกติผลการดำเนินงาน ปีการศึกษา 2565 มีเด็กในเขตบริการที่เกิดในปีพ.ศ. 2557 จำนวน 1,616 คน เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นป.1 ในสังกัดต่างๆ ดังนี้สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาจำนวน 539 คน คิดเป็นร้อยละ 33.35 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 323 คน คิดเป็นร้อยละ 19.33 เอกชนจำนวน 536 คน คิดเป็นร้อยละ 33.17 และเรียนชั้นอื่นทุกสังกัด 218 คน คิดเป็นร้อยละ 13.49 นักเรียนพิการ 711 คน และนักเรียนด้อยโอกาส 7,254 คน ได้รับการส่งเสริมให้มีโอกาสและความเท่าเทียมกัน และส่งต่อให้ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดลำพูน กรณีที่นักเรียนไม่สามารถช่วยเหลือตนเอง รวมทั้งจัดสรรอัตราพี่เลี้ยงเด็กพิการให้แก่โรงเรียนจำนวน 31 โรงนักเรียนสมัครขอรับการจัดสรรปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน ได้รับการจัดสรรภาคเรียนที่ 2 2564 จำนวน 2,201 คน คิดเป็นร้อยละ 38.45 และภาคเรียนที่ 1 2565 จำนวน 1,185 คน คิดเป็นร้อยละ 20.43 ปีการศึกษา 2564 นักเรียนจบจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1,271 คน เรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คิดเป็นร้อยละ100 นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 248 คน ศึกษาต่อจำนวน 237 คน คิดเป็นร้อยละ 95.56 ไม่เรียนต่อจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 4.44 นักเรียนที่ศึกษาต่อจำนวน 237 คน เรียนต่อในสายสามัญจำนวน 108 คน คิดเป็นร้อยละ 45.57 เรียนต่อสายอาชีพจำนวน 120 คน คิดเป็นร้อยละ 10.63 เทียบเท่าจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 3.80 ปีการศึกษา 2564 จนถึงปัจจุบันยังไม่มีนักเรียนออกกลางคันและนักเรียนที่หลุดออกจากระบบข้อมูลสพฐ.ตามโครงการพาน้องกลับมาเรียนจำนวน 26 คน ติดตามและพบตัวจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนในสังกัดได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 10,918 คน และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 11,292 คน มีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดลำพูนจำนวน 6 แห่ง เพื่อแนะแนวการศึกษาต่อในสายอาชีพให้แก่นักเรียนในสังกัดต่อไป
กลยุทธ์ที่ 3 ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ สนับสนุนงบประมาณให้เครือข่ายคุณภาพการศึกษา 9 เครือข่ายในการบริหารจัดการและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนในเครือข่าย การอบรมพัฒนาสื่อนวัตกรรมระดับปฐมวัยให้ครูผู้สอน นิเทศติดตามการนำสื่อไปใช้ และการประเมินพัฒนาการนักเรียนระดับปฐมวัย การอบรมพัฒนาครูผู้สอนระดับปฐมวัยให้มีความรู้ สามารถนำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ไปใช้จัดประสบการณ์ให้ผู้เรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดประสบการณ์การจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ การอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้แก่โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา การอบรมพัฒนาจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แก่ครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ การอบรมพัฒนาครูผู้สอนให้มีความรู้ สามารถออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ และนำไปใช้จัดประสบการณ์แก่ผู้เรียน และอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐานตามแนวทาง STEM Education สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 การประชุมเชิงปฏิบัติการ English is Fun for the First Grade Teacher การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization และการนิเทศในลักษณะ Coach and Far คือการเสริมสร้างทัศนคติเชิงบวกต่อครูที่จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ การยกระดับการประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT ได้นำข้อมูลผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนา ได้ถอดบทเรียนจัดทำคู่มือ แนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ NT และประชุมชี้แจงโรงเรียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ได้รวบรวมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สังเคราะห์วิธีปฏิบัติที่ดีของครูต้นแบบ RT จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูผู้สอนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-2 ด้วยรูปแบบ SPD 4CA การเตรียมความพร้อมในการจัดสอบพิซซ่า 2022 ได้จัดทำคู่มือเตรียมความพร้อมในการจัดสอบพิซซ่า ประชุมเชิงปฏิบัติการออนไลน์ เรื่องการอ่านขั้นสูง และการวิเคราะห์ข้อสอบตามแนวพิซซ่า และการเข้าใช้งานระบบ โครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ สู่คุณภาพการศึกษา ได้ปรับคู่มือ แนวทางมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ ประชุมชี้แจงการจัดทำหลักสูตร และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาในโรงเรียนคุณภาพ คือ โรงเรียนตำบลบ้านแป้น และโรงเรียนบ้านปงแม่ลอก การส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาพหุปัญญารายบุคคล ให้สถานศึกษาดำเนินการคัดกรองนักเรียน ระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ และส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษารวมทั้งจัดกิจกรรมในหลักสูตร และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร การอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนาความเข้มแข็งของสภานักเรียน และเลือกตั้งสภานักเรียนเขตพื้นที่การศึกษา และคัดเลือกโรงเรียนที่จัดกิจกรรมสภานักเรียนดีเด่น โครงการโรงเรียนคุณธรรม ได้ประชุมเชิงปฏิบัติการครูผู้รับผิดชอบ ให้ทุกโรงเรียนดำเนินการประเมินตนเอง และสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 โดยมีโรงเรียนที่ได้รับรางวัลได้แก่ โรงเรียนบ้านห้วยส้ม การอบรมเชิงปฏิบัติการตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งการเลื่อนวิทยาฐานะแบบใหม่ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement ให้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด การอบรมเชิงปฏิบัติการครูผู้ช่วย เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ ทักษะและประสบการณ์ สามารถปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม ศึกษานิเทศ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมรวมพลังสร้างสำนักงานเขตสุจริต สู่องค์กรคุณธรรม ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมิน ITA ประชุมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่น ๆ การอบรมเชิงปฏิบัติการลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ที่ปฏิบัติหน้าที่นักการภารโรง เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานกลยุทธ์ที่ 3 สูงกว่าเป้าหมาย 8 ตัวชี้วัด เป็นไปตามเป้าหมาย 3 ตัวชี้วัด และต่ำกว่าเป้าหมาย 1 ตัวชี้วัด กลยุทธ์ที่ 4 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยมีโครงการกิจกรรมดังนี้ 1. จัดทำและใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้ระบบข้อมูล DMC Big Data และระบบข้อมูลอื่น ให้ครอบคลุมภารกิจงานทั้ง 4 ด้าน โดยมีการเผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 2. สนับสนุนให้ความรู้ในการใช้งานระบบ Smart Area แก่บุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 และสถานศึกษาในสังกัด 3. อบรมพัฒนาเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบของโรงเรียนในสังกัด มีความรู้ในการใช้งานระบบ เช่น ระบบการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC ระบบจัดเก็บข้อมูลสิ่งก่อสร้าง BOBEC และระบบกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนสำหรับผู้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร G-Code 4. จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT โดยใช้โปรแกรม OBS และการขับเคลื่อนโครงการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center 5. ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพที่ได้รับงบประมาณจำนวน 2 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนตำบลบ้านแป้น และโรงเรียนบ้านปงแม่ลอบ นอกจากนั้นยังได้จัดกิจกรรม รวมพลังสรรสร้างเขตสุจริต สู่องค์กรคุณธรรม และรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ผลการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 และสถานศึกษาทุกโรงในสังกัด มีระบบการบริหารจัดการที่เป็นดิจิทัล ที่ครอบคลุมภารกิจงานทั้ง 4 ด้าน ผู้บริหาร ครู สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัล และแพลตฟอร์มต่างๆ มาปรับประยุกต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกระบวนการการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพทั้งสองโรงเรียน มีการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ มีอาคารสถานที่ปลอดภัย มีครุภัณฑ์ อุปกรณ์ อินเทอร์เน็ตที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 มีผลการประเมิน ITA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 อยู่ในระดับ AA ด้วยคะแนน 99.96 เป็นลำดับที่ 4 ของประเทศ
ที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ